You know what? รู้หรือไม่
You know what วันนี้เมื่อสักครู่นี้บอกว่าเฮ้ยมีเหมือนฝรั่งอะไรมาเหมือนกับว่าเขาก็จะไม่เข้าใจว่าในโซนประเทศเหล่านี้เนี่ยใน Southeast Asia ในเอเชีย ตะวัน Southeast ตะวันเอเชียตะวันออกใต้เนี่ยจะคิดว่าแบบกันดารไม่มีน้ำเอ๊ะขี่ช้างไปโรงเรียนหรือเปล่าอะไรเงี้ยบางทีเขารู้สึกแบบ amazed แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างเขารู้สึก amazed ที่ amazed ตัวนี้นะ <coughs> sorry amazed เขารู้สึก amazed ออกเสียงอย่างนี้นะเวลาเติม ed เข้าไปเนี่ยamazed amazed อย่างเดียวใช่ป่ะพอเติม ed ปั๊บออกเสียงว่า amazed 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 แบบนี้นะแต่ว่าอย่าทำเยอะเพราะว่ามันจะดูน่ากลัวนะครับนะ อันนี้คือทำให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆถ้าทำเยอะมันจะดูน่ากลัวเหมือนครูนะครับ amazed คือจะบอกว่าเมื่อกี้เขารู้สึกว่า amazed ที่แบบเฮ้ยมีรถไฟฟ้าด้วยอ่ะรถไฟฟ้ามีโฆษณาอะไรเต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ยนะคือ amazed ตรงนี้เนี่ยหมายความว่า เมื่อกี้อามันบอกว่าเฮ้ยมาจากคำว่า amazing หรือเปล่าใช่ครับมันมาจากตัวเดียวกันแต่ว่า <coughs> ความหมายในที่นี้ก็คือเหมือนกับ Amazing Thailand ก็คือประมาณว่า Amazing Thailand คือรู้สึกแบบ ไม่รู้นะแปลว่าเป็นไทยว่าไงว่าอะไรคือแต่อย่างน้อยคือในความหมายบวกแน่ๆในความหมายที่ดีขึ้นแน่ๆ amazed ตัวนี้คือรู้สึกประหลาดใจ รู้สึก I am amazed with the advertisement on the SkyTrain ซึ่งเขาจะประมาณจะบอกว่าที่นู่นอ่ะคือเรื่องของการโฆษณาอะไรเงี้ยมันจำแบบไม่เยอะขนาดนี้ไม่หวือหวาขนาดนี้เขาเรียนรู้เรื่องของการโฆษณาค่อนข้างเยอะนะฮะก็คือว่าเขาพูดว่ายังไงนะเขาพูดว่า I am amazed I am amazed เดี๋ยวนะเขียนให้ดู I am amazed ถ้าใครเคยดูมาแล้วหมายถึงดูเนี่ย Live at Blog TV ที่เนี่ยมาก่อนแล้วมีอยู่ครั้งก็นู่นรู้สึกอาทิตย์ก่อนหรือไม่ก็อาทิตย์นู่นอ่ะจำไม่ได้ละ เห็นประโยคนี้เข้าใจเลยใช่ปะถ้าเข้าใจแสดงว่าเข้าใจโครงสร้างแล้วว่ามันคือโครงสร้างอะไรถ้าเกิดยังไม่เข้าใจย้อนกลับไปดูของเก่านะครับมันคือโครงสร้างยอดฮิตที่แบบถ้าเข้าใจเนี่ยโอ้โหเจ๋งมากๆคือจะทำให้เข้าใจภาษาอังกฤษได้เยอะมากเลยทีเดียวเพราะว่าใช้บ่อยมาก I am amazed subject บวก is am are was were แล้วก็บวกตัวนี้คือ adjective ตัวปลอมด้วยนะฮะนี่คือ adjective ตัวปลอมอยากรู้ว่า adjective ตัวจริงตัวปลอมคืออะไรย้อนกลับไปดูนะครับ I am amazed คือรู้สึกประหลาดใจประหลาดใจในลักษณะที่ดีอ่ะจะจริงๆแล้วคำนี้จะใช้ดีหรือไม่ดีก็ได้แล้วแต่ประโยคของเราเอง I'm amazed รู้สึกประหลาดใจรู้สึกแบบเฮ้ย เฮ้ยอะไรเงี้ยความรู้สึกแบบเฮ้ย เฮ้ยอะไรเงี้ยความรู้สึกแบบนี้แหละ I am amazed นะฮะ ทีนี้ รู้แล้วเวลาเจอสถานการณ์ที่เฮ้ยใช้ได้ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับรับรองว่าเขาจะต้องแบบรู้สึก amazed ว่าเฮ้ย คนไทยคนนี้พูดจาได้แบบเฮ้ย เฮ้ยเหมือนฝรั่งเลยอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะพอละ <laughs> เยอะไปเนาะนี่คือ you know what
You know what? รู้หรือไม่